สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมฟาร์มสเตย์ เป็นครับ ที่พักใหม่ของพี่จอนนี่นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวการก่อสร้างนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นลานยังไงดูดิ
ที่จอดรถครับ
อันนี้เป็นที่จอดรถใช่ไหม
ลานจอดรถ
ป๊าด จอดรถ เรือนใหญ่เลยเว้ย อันนี้อยู่ที่อำเภอ
สิรินธร
สิรินธร
ครับ
เนาะ นี่จะเป็นห้องพักใช่ไหม
ครับ ห้องพัก
มาไปดูกัน นี่จะเป็นห้องพัก มีกี่ห้องพี่โอเรศ
ข้างล่างนี้ 18 ครับ
18 ห้อง
18 แต่ข้างบนจะมีอีก 12 ครับ ตอนนี้ 18 ห้อง
น่าจะเสร็จหลัง
ว่าจะเร่งให้สงกรานต์นี้ครับ
สงกรานต์เนาะ สงกรานต์น่าจะแล้วครับผม ผู้ใดมาทั้งอำเภอสิรินธร มาแถวเที่ยวแถวเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ก็บ่ไกลจากเขื่อนสิรินธรปานใด มา มันเส้นอยู่หมู่บ้านหยังก่อนนะ
หมู่บ้านห้วยไฮ
ห้วยไฮเนาะ เออ
ตำบลคำเขื่อนแก้ว
มีน้ำด้วย
ครับ
จะเป็นริมน้ำ เป็นแพ ก็จะกำลังสิสร้างแพนะครับผม โอ้ กำลังจะสร้างแพด้วยนะครับ เดี๋ยวดูห้องพักก่อน อันนี้เป็นช่องหนึ่งใช่ไหม
ครับ ทางเดิน
ประมาณทางเดินเนาะ
จะมีทางเดินตรงกลางครับ
เป็นแบบโมเดิร์น
โมเดิร์น
โมเดิร์น บรรยากาศดีแฮงครับ
น่าพามา
น่าพาสาวๆ มา อ๋อ เป็นรูปตัวโค้งเลยตัวนี้
ครับ
โอ้ แต่ว่าจอดรถเขาจะจอดไปข้างบนแม่นบ่
ครับ จอดข้างบน
โอ้ ครับ อันนี้ก็เพิ่งก่อสร้างไปประมาณ 50% แล้วเนาะ
50%
50% แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว มาเบิ่งห้องมา ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ห้อง แถวละ 10 ห้องใช่ไหม
ข้างล่างเก้า
อ๋อ
แถวละเก้า
แถวละเก้า
ครับ
ห้องนี้ก็ โอ้ ห้องใหญ่กว่าตัวนี้ ห้องใหญ่นะครับ มีห้องน้ำในตัว
ครับ
จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ ส่ำหม่องอันรีสอร์ท ผู้ใดมา มามีแฮงนำกันได้เด้อครับ มามีแฮงด้วยกันได้นะครับ ดีเว้ย โอ้ จะเป็นห้องแต่ละสีเนาะ โอ้ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู โอ้
นี่สีจริงครับ
อันนี้เมื่อกี้ สีจริงไหม
เมื่อกี้รองพื้น
อ๋อ ครับ รองพื้นครับ คร่าวๆ นี่ พอรู้บ่
ครับ
ประมาณแล้ว ราคาเบิด
งบประมาณเหรอ
จักล้าน
งบประมาณ ตั้งไว้ประมาณน่าจะเกิน 10 ล้าน
10 ล้านขึ้นเนาะ
ครับ
อ๋อ 10 ล้านขึ้น
อันนี้น่าจะปาไป 4-5 ล้านแล้วเนี่ย
แล้วก็น่าจะปลูกหญ้าปลูกหยังเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ทางห้อง มาทางพี่ โอ้ จะเป็นห้องซับกันเลยสิ
ครับ
เวลาจอดรถก็จอดไว้ข้างบน
เดินมาครับ
เดินเข้ามา
ก็จะมีทางเดิน ทางเดินคอนกรีตเล็กๆ มีสวนครับ
จอดไว้ข้างบนแล้วก็เดินลงมา แล้วก็จะเป็นริมห้วย
ครับ
แล้วก็จะมีแพ
ครับ แพ
แพให้นั่ง
ครับ แพ
ใครที่มาเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับน่าจะประมาณเดือนเมษา
ครับ เมษาอาจจะเปิด
เมษานะครับ
อาจจะเปิดห้องพักก่อน
เปิด
เปิดบางโซนครับ
บางโซนครับ ประมาณ 20 ห้องเนาะ
ครับ
พี่โอเล่เป็นผู้จัดการของที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่หรอก ก็มากับพี่จอนนี่แล้วก็
อ๋อ
ซื้อของมาให้ช่างด้วย
อ๋อ
บางอย่าง
ไม่ นึกว่าเวลาไอ้เงี้ย
เสร็จงานใช่ไหม
เสร็จงานนึกว่าจะมาประจำที่นี่
ไม่รู้เลย
<laughs> ต้องมาประจำอยู่ที่นี่แล้ว อ๋อ ข้างหน้า ไปดูโซนข้างหน้ากันครับ ครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
<laughs>
อันนี้ข้างหน้าเป็นหยังเนี่ย
ข้างหน้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ ที่เรายืนนี่ครับ จะเป็นห้องไอ้ reception
โอ้ คือหยัง reception
คือต้อนรับเช็คอินเวลาเรามาติดต่อห้องพักตรงนี้ครับ
โอ้ จะตรงนี้ แล้วก็มาจอดรถตรงนั้นแล้วก็ลงตรงนั้นครับ
จอดรถตรงนู้น
ก็ โอ้ ต้นหยังเนี่ย โอ้ มีต้นขนุนด้วย
บักมี่
บักมี่ครับ โอ้ ดกดีเว้ย อันนี้ส่วนโซนนี้เป็นอะไรอยู่ข้างหน้า
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำใช่ไหม
ห้องน้ำ
โอ้ ห้องน้ำนี่จะอยู่ข้างหน้าเลย
ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำทั่วไป ห้องน้ำรวม
อยู่ข้างหน้าเลยเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นส่วน
ครับ
ส่วนของอะไรนะ
ห้องพัก
ห้องพัก
ครับ
แบบลานจอดรถ อันนี้ข้างหน้านี่เหรอ
ครับ ลานจอดรถข้างหน้านี่ห้องพักครับโครงการอนาคต
อันนี้ อนาคตใช่ไหม
อนาคตห้องพักยาวไปเลยครับ 12 ห้อง
เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับ โอ้ เป็นหัวคาวบอยเลยเจ้านี่
<laughs>
ครับ ยาวเลยไหม เออ เนี่ยไปข้างล่างก็งามดีเนาะ
โอ้ สวยครับ
วิวสวย วิวสวยมากเลย ผมชอบนะ เออ วิวสวย มันจะมีริมน้ำด้วย เป็นทางกัน โอ้ อนาคตข้างหน้าจะเฮ็ดอีกแม่นบ่ครับ
ครับ ห้องพัก
ห้องพัก หัวคือบ่ตรงวะ
มันตรงไหม
ตรงอยู่ โอ้ประมาณกี่ไร่พี่โอเล่
10 ไร่ครับ
10 ไร่เนาะ
10 ไร่
อ๋อ10 ไร่นะครับ ถึงบ่10 ไร่
ประมาณถึงอยู่ครับ9 กว่าๆ 10แหละ
9 ถึง 10ไร่
แกมีถม
ห้องก็จะอยู่โซนข้างล่างอันนี้จะเป็นริมถนนใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ทางมาไป มัน
ทางไปหมู่บ้านห้วยไฮ
ห้วยไห้ ห้วยไห้แต่ฟังผุนมาทางสิรินธร
ครับ ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นทางมาจากสิรินธรนะครับ
มาจากศรีนทรครับ
ผม
ครับ
ช่องเม็ก อ๋อก็จะลานขนาดนี้ ลาน แต่แพร่ก็แพร่เป็นอยู่ข้างล่างมันบ่
ครับ
แพร่อยู่ข้างล่าง
แพข้างล่าง
โอ้ ไปดูข้างล่าง ไปดูแพร่ ก็แต่ฝนตกนะครับ ตอนนี้ครับ
<laughs>
ฝนตกครับฝนตกแดดออก ตามไปมีใครอยู่วะ ที่บ่ได้สุ่มเสีย
ได้
ข้าวบอย แต่เมื่อนี้บ่ทันได้ปลูกกกใหม่เนาะแต่ปลูกกกใหม่นี่สิงามกว่านี้
ยังไม่ได้ปลูก
ครับ
ต้นไม้เก่าเดิมมีแกรื้อไปหมด
อันนี้คือ ครับอันนี้คือธุรกิจใหม่ของพี่จอนนี่นะครับ ที่กำลังจะ ได้50%แล้ว ในอนาคตก็ จะเป็นแบบว่าเป็นหม่องพักหม่องท่องเที่ยวร่วมกันอยู่นี่นะครับ ผมแต่ที่มีอีกหม่องหนึงก็ยังก่อบ้าน
วังใหม่
วังใหม่
ครับ
วังใหม่นำครับ โอ้แค่อยู่ทางพุ่นไปทางไหนล่ะ ย่างไปทางไหนวะจะสิบ่ลงวะ
<laughs>
เดินไปฝั่งนี้ อ๋อถัง
นี่ก็
อันนี้ถังเอามาหยังนี่ ถังเอามาหยังนี่ครับ
ทำแพ
ทำแพใช่ไหม
ถัง
โอ้ใช้ถังแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ตรงนี้
ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมมีหยังหลายครับ ผมก็มารีวิว สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพี่จอนนี่นะครับ ผู้ใดอยากมากอะ มาเที่ยวได้นะครับ ที่อำเภอเขื่อนสิรินธรนะครับ ผมใกล้ๆสิรินธรนะครับ ไม่กี่โลนะครับ แถวทางบ้านห้วยไห้นะครับ ผมก็สิมีล่องแพมีน้ำมีหยังหลายอย่างนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม